กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับโยวจินะครับอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดนะครับ คือ เริ่มต้นใหม่ ว่าไงครับน้องวัว คือหายไปหลายเดือนเลยอะ <laughs> ไม่รู้เนอะหมดไฟอะคือ หมดไฟในการเล่น Minecraft มากนะครับ ติดงานนะครับ ติดงานแล้วก็ทำโน่นทำนี่ เยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะครับ คือไม่มีกำลังใจจะทำโน่นทำนี่ คือก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแหละ คือเราก็เหนื่อยจากงานอะกลับมานอนไม่ได้เล่นเกมอะไรเลย ทีนี้เราก็จะกลับมาแล้วนะครับผม ผมจะแบ่งเวลานะครับ ทุกคน เฮ้ย เนื้อ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่ารอช้า ขั้นตอนแรกนะครับ ตัดต้นไม้ก่อนเลย เฮ้ย เราได้ของฟรีอะทุกคน นี่ไง เฮ้ย ได้ขนแกะด้วย ตัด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 เฮ้ย เสียงซอมบี้ อาจจะโทรศัพท์อาจจะหน่วงๆหน่อยนะครับ Hello my friend Steve. ขั้นตอนแรกนะครับผมคราฟเฮ้ยดาบเลย เฮ้ยคือเราต้องรีบนะครับตอนนี้ ต้องรีบต้องรีบต้องรีบแล้ว ขออนุญาตปิดเสียงเพลงนะทุกคน ตอนนี้ครับไม่มีเสียงเพลงแล้วนะครับหึเราปิดเสียงอะไรวะทุกคนเออปิดปิดปิดผิดทุกคนว่าว่าไง นี่ ถูกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ผิดๆนะขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยจริงๆครับ ครับนะครับผม pickaxe นะครับผม แล้วตอนนี้เราก็จะลงเหมืองนะครับผม ก้อนหินไม่ลงเหมืองสิ เราจะยังไม่ลงนะครับ ตอนนี้ หิมะ ไก่ ไก่ ไก่จ๋า ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร เราจะยังไม่ลงไปนะทุกคน เหมือนจะมืดเลยอะ เอ๊ะ ผมปรับแสงหน่อยวะ โอเค ทุกคนนะ ทุกคนมีปัญหากันไหม แบบเวลาเล่นไปแล้ว speed เน็ตมันหมดอะ ยังไม่ครบเดือนเลย speed เน็ตหมดแล้ว อันนี้เป็นปัญหามากๆเลยนะครับสำหรับผมอะ ผมเล่นเกมอะ เล่นเกมทุกวันทุกวัน speed เน็ตก็หมดไวว่ะ เอ๊ะ ชิบหายละ มืด มืดแล้วทุกคน ชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้ว คราฟท็อตก่อนนะทุกคน เอ้า ไม่คราฟไม่ได้วะ <coughs> ชิบหายละ เดี๋ยวตัดจาก EP นี้ไปก่อนนะทุกคน สวัสดีครับ